สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้มากินซอยจุปลาแบบแซ่บๆ เลยพี่น้อง ซอยจุปลาน้ำเซเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ซอยจุปลาน้ำเซโคตรอร่อยและโคตรแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ซอยจุปลาแบบ แซ่บๆ